สวัสดีพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนคือเก่าครับ นี่พาพี่น้อง มาอยู่ห้วยอยู่หองคือเก่าครับมื้อนี้ นี่พาพี่น้องมาตกปลาสลิดครับมื้อนี้ นี่ครับไม้เฮาครับ หกหกครับ เป็นห้วยเป็นคลองหน่อยๆนะครับ ครับไม้ ปลาสลิดขึ้น มาชมกันครับว่าผมจะได้ตัวว่า โอ้ย หลุดครับ แต้มแรก แต้มแรกปลาเข็งครับ มาแล้วครับ สลิด ใส่สวยครับสลิดใหญ่ สวยๆครับ สลิด โอ้โหสวยครับ ใสสวยครับสลิด ปลาเข็งหน่อยครับ โอ้โห โอ้ย ปลาเข็งครับ เข็งหน่อย อยู่ครับ ใส่สวย อยู่ครับ ใส่สวยๆครับ โอ้ย ปลาเข็งหน่อยก็ได้พี่น้อง พายุมาแล้วครับ โอ้โห งาใหม่ครับ โอ้ย เป็นปลาเข็งครับ โอ้ย มันกับปลาเข็งเนี่ยเนาะ ฝนก็จะตกแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้สิลาพี่น้องไปก่อนครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านคุณละครับ อยู่นี่น่ากลัว ฝนจะตกแล้วครับ
มาชมผลงานครับบัดนี้ครับ ได้มาปลาสลิดห้าตัว ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ได้มาเจ็ดตัวนะครับ เอากลับมาห้าตัวครับ ผมก็เพิ่งเคยตกสลิดคือกันครับ เป็นเทื่อแรกคือกันครับ ตกปลาสลิด ว่าสิไปอ่อยซื่อครับ เลยเอาเบ็ดตกลองเบิ่งครับ มันกินอีหลีครับ เอาเหยื่อไอ้ หมูบดกับเหยื่อกุ้งฝอยหั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยครับ กินเสยครับ ครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิไปตกใหม่ครับ เตรียมตัวดีดีครับมื้อหลัง มื้อนี้ก็สิ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ